โน่นกินน้ำอยู่นู้น
เชิญน้อมใจไปสู่อดีตในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ และทำอดีตให้เป็นปัจจุบัน วันนี้เป็นวันที่
จะทรงตรัสรู้เนาะ
จะทรงตรัสรู้คืนนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันที่พระมหาโพธิสัตว์เสด็จจาก
ดงคสิริ
ดงคสิริมา
ประทับที่นี่
ประทับที่นี่ พระมหาสุชาตาก็นำข้าวมธุปายาสมาถวาย
ที่ใต้ต้นไทรเนาะ ที่ใต้ต้นไทร ท่านคิดว่าเป็นเทวดา
ท่านคิดว่า
เป็นเทวดาที่ท่านบอกว่าถ้ามีลูกมีบุตร ท่านจะมาเหมือนกับมาถวายเทวดา
ถ้าท่านได้แต่งงาน
ท่านได้แต่งงานกับ
เศรษฐี
เศรษฐีที่คู่เท่าเทียม
แล้วได้บุตรชาย
ท่านเป็นมารดาของพระยสะใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ท่านเป็นมารดาพระยสะ
เมื่อเห็นพุทธองค์ท่านก็นำข้าวมธุปายาสใส่ทองมาถวายถาดทอง พระมหาโพธิสัตว์ก็ทรงรับในเย็นวันนั้นใช่ไหมครับ แล้วก็ปั้นเป็น 49 ก้อน เป็นข้าวกิน 49 ก้อน แล้วก็ฉันหมดเลย 49 ทั้ง 49 ก้อน 49 ก้อนหมายถึง 7 สัปดาห์
7 สัปดาห์
วันละก้อนนะครับ เสร็จแล้วก็ทรงนำถาดทองคำเนี่ย ท่านถวายทั้งถาดเลยนะ ไม่ได้ถวายข้าวแล้วขอถาดคืน ท่านถวายถาดทองคำไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็นำไป พระมหาโพธิสัตว์ก็นำถาดไปลอยตรง
อันนี้แม่น้ำเนรัญชราค่ะ
ถาดก็ลอยทวนน้ำใช่ไหมครับ แล้วก็ตกไปที่พญานาคราชชื่อกาลนาคราช ไปกระทบกับถาดสามก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ของพระพุทธเจ้ากกุสันโธ พระพุทธเจ้าโกนาคม พระพุทธเจ้า
กัสสโป
ดังกิ้ง พญานาคราช กาลนาคราชก็ตื่นขึ้นมา อุทานว่าพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นอีกแล้วองค์ที่สี่ในภัทรกัป แล้วก็หลับไปต่อ
แล้วเขาก็หลับต่อ
นะครับ เสร็จแล้วพระองค์ก็ไปรับย่ากุสาใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วไปรับย่ากุสาที่เราไปเมื่อกี้
เจริญธรรม
นะ เจริญธรรม
สาธุ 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 นวติปณิพันธา อนุโมทามิ